ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และลูกหลานที่รัก วันนี้มาพบกันในเรื่องราวของมโหสถ วันก่อนเอาเรื่องอื่นเข้ามาแทรกเสียเยอะ หมดเวลาไปถึงสิบสามนาที ต้องขออภัยลูกหลานที่รักที่ตั้งใจฟังเรื่อง แต่วันนี้เห็นท่าจะไม่รบกวนอะไรมาก มาฟังกันดูว่าเมื่อมโหสถบัณฑิต ทราบว่าพระเจ้าวิเทหราชขอโทษพระเจ้าจุลนีพมทัต กับเกวัตอาจารย์ใหญ่ คิดจะฆ่าพระราชาของตน ดูกันต่อไปว่ามโหสถหน้ามนจะทำยังไง เป็นอันว่าเมื่อมโหสถบัณฑิตได้รับทราบความแล้วความลับแล้ว จึงได้ดำริว่า เรานึกแล้วไม่ผิด ต้องเป็นอุบายซับซ้อนซ่อนกลอยู่อย่างหนึ่ง ในระหว่างพระเจ้าจุลนีกับเกวัต แต่แต่ว่าพระราชาของเราไม่ทรงคิดว่าจะมี ท่านเรากราบทูลห้ามปรามไม่ให้เสด็จ พระองค์ก็จะเสด็จ เมื่อเสด็จไปแล้วก็จะรับอันตรายดังที่เราคิดไว้ เป็นนั้นว่าปัญญานี่สำคัญลูกหลานที่รัก ศัตรูที่จะคิดมาเป็นมิตรเนี่ยมันไม่มีหรอก ถ้าศัตรูคนใดเขาตั้งใจเขาบอกว่าเป็นมิตรแล้วก็คิดว่านั่นคือกลลวง เหมือนเอาลอบเข้าไปดักโดยเอาเหยื่อเข้าไปวางไว้ภายในเหมือนเขาดักหนู เข้ากรงเข้ามาดักหนูกรงมันปิดได้เขาเปิดฝาไว้ เอาเหยื่อเข้าไปวางไว้ข้างในถ้าหนูโง่เข้าไปเขาติดกับ <coughs> ฉะนั้นลูกหลานที่รักจงรับฟังฟังแล้วก็คิดใช้เอาเป็นเครื่อง เอาเป็นเครื่องควบคุมสติปัญญาของลูกหลานการเวลาต่างกัน แต่ว่านโยบายเราใช้อย่างเดียวกันได้แต่ว่าดัดแปลงให้เหมาะสมกับเวลาและกาลสมัย เราเรื่องกันต่อไปว่าเราจะต้องป้องกันพระมหากษัตริย์ ในเรื่องความกตัญญูรู้คุณนี่อย่าลืมนะลูกหลานที่รัก ท่านผู้มีพระคุณ บางโอกาสท่านจะใช้พระเดชอยู่บ้างเราก็จงอย่าเป็นคนลืมคุณคน ถ้าลูกหลานทุกคนบังเอิญจะเป็นผู้แทนราษฎรและรับราชการ ก็จงอย่าเป็นผู้แทนเลวหรือจะแล้วก็จงอย่าเป็นข้าราชการเลว เวลานี้ข่าวข้าราชการเลวขึ้นหน้ากระดาษหนังสือพิมพ์กันเป็นแถว อย่างที่จังหวัดกำแพงเพชรฆ่าผู้หญิง เรื่องเล็กเป็นฆ่าผู้หญิงสืบสวนทนพยานกันไปเรื่องราวไปกันใหญ่ เลยได้ตัวกันมากมายไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยคุยกันไป เราจะต้องการพระมหากษัตริย์เราจะล่วงหน้าไปเฝ้าพระเจ้าจุลนีก่อนนะ นี่เป็นแผนซ้อนแผนนะ แผนนี้เป็นแผนซ้อนแผนฟังนะฟังต่อไปดูเขาจะทำยังไง แล้วก็ขอพระราชทานที่สำหรับสร้างพระนครให้เป็นที่ประทับ ของพระเจ้าวิเทหราช ให้ดูหลวงปู่จะยังไม่บอกว่าแผนก็เป็นยังไง แล้วจากนั้นไปก็จะทำอุโมงค์ใต้ดิน ให้เป็นทางเดินยาวประมาณสี่โยชน์ สี่โยชน์นี่ไม่ใช่สี่กิโลเมตรนะสี่ร้อยเส้นเป็นหนึ่งโยชน์ เอาสี่คูณสี่สี่ร้อยเส้นก็สิบหกร้อยตั้งพันหกร้อยเส้นนะ หนึ่งเส้นเท่ากับยี่สิบวา ยี่สี่ร้อยเส้นเป็นหนึ่งโยชน์มันระยะก็ยาวพอ กว้างสักครึ่งโยชน์โอ้โหนี่ดูคนสมัยนั้นนะ อย่าคิดว่าคนโบราณเนี่ยเขาเลวเขาไม่ทันเรานี่ความจริงคนสมัยนี้ไม่ทันโบราณตั้งเยอะ หลวงปู่ไม่อยากพูด อย่างคนไทยเรานี่เคยทำปืนเป็น ทำเหล็กดีได้ทำอะไรดีตั้งหลายหลายอย่าง แต่ได้ว่าเวลานี้ที่เราทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราทิ้งความดีเดิม แต่ได้ว่าปัจจุบันนี้ในเมื่อเราไม่ได้รับความช่วยเหลือจากต่างประเทศเราก็ทำได้เยอะสมัยก่อนแม้แต่เครื่องบินเราก็ทำของเราเองใช้ ปืนเราก็ทำใช้ได้ทุกอย่างแต่ว่ามาสมัยหนึ่ง คนผู้มีความประมาทมีอำนาจในการบริหารประเทศ เห็นว่าเขาใช้เลยเลิกทำ น่าเสียดายลูกหลานที่รัก กิริยาอย่างนั้นจงอย่านะ ถ้าอะไรก็ตามเราทำของเราได้เอง ถ้าว่าชาวต่างประเทศเขาจะนำของมาขายที่ราคาถูกกว่าเราก็ยอมรับ แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ถึงแม้ว่ามันจะแพงกว่าเงินมันก็หมุนอยู่ภายในประเทศของเรา กันไว้ว่าถ้าเขาไม่ช่วยเราก็ทำได้ จงทำตัวแบบญี่ปุ่น อะไรก็ตามที่ทำไม่ได้ถ้ามีแบบอย่างมาลอกแบบหมด แล้วคิดดัดแปลงแก้ไขต่อไปทำให้มันดีไปกว่าเดิมได้ เป็นว่าเล่าเรื่องของท่านต่อไป ว่าทางยาวสี่โยชน์ กว้างครึ่งโยชน์นี่ขุดดินไปอุโมงค์เข้าไปนะ เสร็จแล้วจะจัดการอภิเษก นางปัญจาระเทจันที ให้เป็นบาทบริจาของพระราชาของเรา คำว่าบาทบริจานี่แปลผู้บำเรอเท้า หมายความสตรีเวลาที่เขาแต่งงานกับสามีแล้วสมัยโบราณ เวลาที่ข้าจะไปร่วมรักนอนด้วยกันเขากราบเท้าสามีก่อน เรียกบาทบาทบริจานะ เมื่อพระราชาร้อยเอ็ดพระนครพร้อมด้วยพลนิกรทั้งหลายแวดล้อมอยู่นะ แวดล้อมอยู่หมายจะปลงพระชน หมายจะปลงพระชนพระราชาของเรา เราจะป้องกันให้พระราชาให้พ้นอันตราย เหมือนกับ เรื่องดวงจันทร์ จากปากอสุรินทราหูฉะนั้น คือจันทรุปราคาสมัยโบราณก็ถือว่าราหูอมเข้าไป แต่เนื้อแท้เนี่ยมันไม่ใช่เนี่ยเอาอย่างงี้ก็แล้วกันเหมือนกับไอ้ เนื้อที่อยู่ในปากเสือนะเสือคาบเนื้อแล้ว แต่ถ้าว่าเราจะเนื้อจากออกปากจากปากเสือให้ได้ยอมไม่โดยไม่ยอมให้เนื้อมีอันตรายสักนิดเดียว เห็นไหม นี่ดูปัญญาของท่านต่อไป แล้วก็พาพระราชาของเราเสด็จกลับมิถิลานคร เรื่องทั้งหมดเราต้องรับภาระเป็นที่เรียบร้อยนี่เป็นความดำริของมโหสถ เขาฟังแล้วคิดคิดแล้วก็วางแผนการ เมื่อมโหสถครั้นดำริดังนี้แล้วก็เกิดปีติสมนัสซาบซ่านดีใจ ไม่ทั่วสารพางกายได้เปล่งอุทานเขาด้วยความความภาคภูมิว่า บุคคลได้รับอุปการะจากท่านผู้ใด ควรทำตนให้เป็นประโยชน์กับท่านผู้นั้น แม้ท่านจะดุ ท่านจะด่า ท่านจะตัดพ้อท่านจะทุบท่านจะตี เสียกไสไล่ส่งอย่างไรก็ตามที ไม่ควรถือเอามาเป็นเหตุลบล้างบุญคุณของท่าน นี่ภาษิตที่มโหสถพูดอย่างนี้นะลูกหลานที่รักต้องจำคนที่จะดีได้ต้องทรงความดีตามนี้นะขอย้อนอีกนิดหนึ่งว่า ขอย้อนอีกนิดหนึ่ง ว่าคติที่มโหสถคิดในใจ เขาบอกว่าบุคคลผู้ใด ได้รับอุปการะจากท่านผู้ใดก็ควรจะทำตนให้เป็นประโยชน์แก่ท่านผู้นั้น แม้ท่านจะดุจะด่าจะตัดพ้อจะทุบตีเสียใสไล่ส่งอย่างไรก็ตามที ไม่ควรจะถือเอาเหตุเอาเรื่องนั้นมาเป็นเหตุลบล้างบุญคุณของท่าน เหมือนกับลูกหลานที่รักที่อยู่กับบิดามารดา ท่านเป็นผู้ให้กำเนิด ครูบาอาจารย์ให้วิชาความรู้คนที่อุปการะ ที่ทางหรือเพื่อนที่รัก จงอย่าคิดประทุษร้ายเขาอย่าทำลายความดีของเขาเมื่อเขาเกื้อกูล ถ้าหากว่าบังเอิญเป็นผู้แทนราษฎรเป็นรัฐบาลเป็นข้าราชการเป็นลูกจ้าง จงถือว่าการดุด่าว่า ตักเตือนเป็นการให้ความดีกับเราก็ให้ความเจริญ ถึงแม้บางทีบางครั้งท่านผู้ว่าผู้ด่าผู้บังคับบัญชา จะเข้าใจผิดไปบ้างก็จะคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของโลก จึงตั้งอยู่ในความกตัญญูรู้คุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาติมีความสำคัญมาก ถ้าชาติต้องสลายไปเราจะมีความสุขได้ยังไง ดูอย่างประเทศลาวประเทศเขมรนักศึกษา ช่วยให้ข้าศึกเข้ามายึดประเทศได้ผลที่สุดเขาฆ่าตายไปเสียมาก ที่เหลืออยู่ก็ต้องหนีเข้ามาในประเทศไทยอันนี้จำไว้ในลูกหลานที่รัก ใครเข้ามายุแยงแต่แกงแสะว่าระบบการปกครองอย่างนี้ไม่ดีอย่างนั้นดีอย่าเชื่อเขา ดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่คน ประเทศเราปกครองด้วยกษัตริย์มีอำนาจมาตลอดกาล เราก็ทรงความเป็นอิสรภาพเป็นชาติเอกราชมาได้ มันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไข สมัยที่กษัตริย์มีพระราชอำนาจเต็มที่แต่ความจริงมันเป็นแต่เพียงชื่อเท่านั้น เวลานั้นก็มีการจะทำอะไรก็ประชุมมุขมนตรี เสนาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ความจริงประเทศไทยปกครองเรามาปกครองแบบประชาธิปไตยมานาน มหากษัตริย์มีพระราชอำนาจแต่เพียงในนามทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องปรึกษาหารือกัน ถ้าลูกหลานที่รักไม่มั่นใจจงหาหนังสือจดหมายเหตุของหลวงอุดมที่เขาวางขายเอามาอ่านดู ก็จะรู้เนื้อความว่างานทุกอย่างที่พระราชาจะทำไป ไม่ได้สั่งโดยพระการต้องประชุมขุนนางก่อน และคนที่เข้ามาประชุมก็เป็นคนที่มีความรู้มีประสบการณ์ในการงานทุกอย่างมาแล้ว ไม่ใช่เลือกตาสีตาสาตามาตามีคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเข้าไปเป็นผู้แทนของเรา เข้าไปแล้วก็หวังแต่ประโยชน์ส่วนตนคนประเภทนี้ เขาไม่เคยรับราชการไม่รู้งานมาในการก่อน เมื่อเข้าไปบริหารกระทรวงต่างๆก็ถูกต้มถูกตุ๋นไปตามๆกัน อย่างตัวอย่างที่ผ่านมาแล้วก็รู้อยู่แล้วบ้านเมืองเราเกือบจะบรรลัย เอาเล่าเรื่องของท่านต่อไปว่ามโหสถรู้สึกภาคภูมิใจในความคิดของตนเป็นอย่างยิ่ง จึงได้จัดการแต่งกายเสร็จแล้วเข้าไปเฝ้าพระเจ้าวิเทหราชกราบบังคมทูลให้ทรงทราบว่า ข้าแต่สมมติเทวราช พระองค์ยังทรงดำริที่จะเสด็จไปอุตรปัญจารนครอีกหรือพระเจ้าค่ะ พระเจ้าวิเทหราชจึงตรัสว่าเราต้องไป หากเราไม่ได้นางปัญจารจันทีมาเป็นคู่ชื่นชม เราก็จะไม่ควรนะ เราก็จะไม่ขอครองราชสมบัติต่อไปหมายจะสละราชสมบัติเพื่อผู้หญิงคนเดียว อยากจะรู้นะรสชาติมันเป็นยังไงนะ แปลกจริงๆหลวงปู่เห็นว่ามันเหมือนเหมือนกัน ไม่ได้เรื่อง กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยกว่า มโหสถบัณฑิต นะท่านกล่าวว่ามโหสถบัณฑิตเจ้าอย่าทิ้งเรานะ เจ้าต้องไปกับเรา เราจะได้รับประโยชน์ถึงสองประการคือหนึ่ง เราได้หญิงแก้วมาแล้วเป็นคู่ชื่นแน่แจ๋วสอง เราจะได้ผูกสันถวไมตรีกับพระเจ้าจุลนีพมทัตแน่แน่โมโหนี่อย่าลืม แม้แต่คนที่เป็นกษัตริย์ก็สามารถจะหลงผิดได้เพราะยังมีกิเลส แต่ว่าอย่าถือสาหาความเรามีปัญญาใช้ปัญญาช่วยชาติ ช่วยกษัตริย์ช่วยประชาชนให้ชาติคงอยู่ อย่าถือว่าใครฉลาดอย่าถือว่าใครโง่ มีกำลังช่วยกันรักษาชาติเขาไว้ไทยจะมีความสุข ความสามัคคีเป็นสำคัญอย่าเชื่อคนอื่นเขา เราอยู่กันสุขสบายในลัทธิมานานแสนนานไม่ต้องการ อย่าไปหาลัทธิการให้เป็นทาสและถูกเขาไล่เข่นฆ่าอย่างลาวอย่างเขมรเลย เป็นอันว่ามโหสถจึงกราบทูลว่าถ้าเช่นนั้นข้าพระพุทธเจ้าก็จะขอทกราบถวายบังคมลาล่วงหน้าไปก่อนพระพุทธเจ้าค่ะ เพื่อสร้างพระราชนิเวศสำหรับพระองค์ให้สมพระเกียรติ เมื่อพระองค์เมื่อข้าพระองค์สร้างเสร็จแล้วจะส่งข่าวมากราบทูลเชิญเสด็จต่อภายหลัง ไม่ตอนนี้ที่ใจเต้น จะต้องนั่งคอยเวลาประคับประคองพร่ำพรอดอีกตั้งหลายเดือน ใจไม่สบายนะ ถ้าฟังเรื่องท่านต่อไป พระเจ้าวิเทหราชได้ทรงฟังคำกราบทูลของมโหสถก็ทรงโสมนัสคือดีใจแม้ไม่เหมือนหลวงปู่ หลวงปู่ถ้าฟังอย่างนี้ใจมันเต้นอยากจะได้วันนี้ ถ้าเป็นถ้าเป็นท่านนะ แต่นี่ท่านก็ฉลาดพอแต่ในการบางครั้งเป็นเรื่องธรรมดาของคนอาจจะหลงผิดไปบ้าง โสมนัสคือดีใจเป็นอย่างยิ่งจึงได้ทรงตรัสว่าพ่อมโหสถลูกรัก พ่อไปก่อนจะต้องการอะไรบ้างบอกพ่อ มโหสถกราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าจะขอพลและก็พาหนะ ของพระองค์ไป ขอพระองค์โปรดมีพระบรมราชโองการ ให้เปิดเรือนจำสี่แห่งเอานักโทษเนี่ย ให้ถอดเครื่องจองจำออกแล้วให้นักโทษทั้งหมดไปกับข้าพระพุทธเจ้าพระเจ้าค่ะนี่แทนจะเอาทหารไปเอานักโทษไปนี่แปลก พระราชาทรงอนุญาตตามที่มโหสถกราบทูลทุกประการ มโหสถได้รับพระบรมราชโองการ รับพระบรมราชานุญาตแล้วก็จึงได้ให้ผู้คุมเรือนจำเปิดเรือนจำให้นักโทษที่เป็นชายฉกรรจ์ออกมาแล้ว ความจริงนักโทษเนี่ยเขามีความบึกบึนอดทนในกิจการงานทุกอย่างมาแล้ว แล้วก็จัดให้มีการควบคุม จัดเป็นกองร้อย แล้วก็จัดเป็นกองพันจัดเป็นหมู่ จัดเป็นหมวด มีหมวดช่างไม้ หมวดช่างเหล็ก หมวดช่างหนัง หมวดช่างศิลาคือหมวดช่างหินน่ะ แล้วก็หมวดช่างเขียน หมวดช่างอิฐ ให้ทุกหมวดเตรียมมาเครื่องอุปกรณ์สำหรับในการนั้นๆไป นั่นๆตลอดจนทั้งมีมีดมีขวานมีจอบมีเสียมเป็นต้นเอาไปด้วย เมื่อเสร็จแล้ววันได้เวลาก็ยกกองพลเคลื่อนขบวน ออกจากพระนครไปสู่อุตรปัญจาลนครเขาเรียกกองพลนักโทษเฮ้ดีเหมือนกัน นี่เป็นกองพลเลยเนี่ยสี่โอ้โหนี่เวลานี้คุกตารางของเราแต่ละเรือนจำมันเต็มไปหมด นี่คงจะเอานักโทษเรือนจำใหญ่ๆไปจัดเป็นกองพลเลยโอ้โหนี่มันหน่วยทหารนี่ เอานักโทษไปรบนี่เป็นห่วงสั่งบุกแหลกได้เลย มโหสถได้ให้ช่างสร้างบ้านรายทางไปเป็นระยะระยะ <coughs> ใช่ไหม แล้วก็ไปให้อมาตย์คนหนึ่ง บ้านระยะหนึ่งให้อมาตย์คนหนึ่งอยู่ประจำบ้านหลังหนึ่งนะ ทุกๆบ้าน ที่รายทางเนี่ยจัด จนระยะระยะแล้วก็มีมีคนควบคุมมีคนรับใช้ จัดช้างจัดม้าจัดรถเตรียมไว้ทุกจุดทุกบ้าน เมื่อพระราชา นำพระนางปัญจาลจันทีมผ่านมา ก็รีบพาไปถึงเมืองมิถิลานครโดยเร็ว อย่าให้ข้าศึกทำอันตรายแก่พระองค์ได้นี่หมายความว่าไอ้ที่สร้างเป็นระยะเนี่ย ให้ช้างให้ม้าวิ่งไปถึงนี่พอเหนื่อยพอเห็นท่าว่าจะเหนื่อยก็ถึงอีกจุดหนึ่งพอดี และช่วงนั้นก็พาวิ่งต่อไปจุดหนึ่ง ถึงจุดนั้นก็หยุดพอดีแล้วก็พาต่อไปเป็นระยะระยะอย่างนี้นี่เขาฉลาด ฟังไว้ก็จำนะลูกหลานที่รัก นโยบายนี้ถึงแม้ว่าเก่า ใหม่เราก็ดัดแปลงได้ ดัดแปลงพาหนะแต่นว่านโยบายสำหรับการใช้ยังใช้ได้ผลในปัจจุบัน เมื่อขบวนพลของมโหสถเดินทางถึงฝั่งคงคาคือฝั่งแม่น้ำจึงได้เรียกอมาตย์คนหนึ่งชื่อว่าอานันทะมาสั่งว่าอานันทะ ท่านจงพาช่างไม้สามร้อยคน ไปทางเหนือของแม่น้ำให้ไม้แก่นสร้างเรือสามร้อยลำนะแม่ แล้วก็หาไม้ที่ทำกระดานทำเสาทำฝา และอื่นๆสำหรับสร้างเมืองบรรทุกเรือสามร้อยลำโดยเร็ว อมาตย์ชื่อว่านันทะได้ทำตามคำสั่งของมโหสถ มโหสถขึ้นเรือข้ามฟากไปฝั่งข้างโน้นแล้วก็เดินทางจากฝั่ง ประมาณกึ่งโยชน์ ได้กำหนดวางแผนสร้าง สร้างอะไร สร้างอุโมงค์นะโอ้โห สร้างอุโมงค์ตรงนั้น จากอุโมงค์ไปราวสี่สี่โยชน์ กำหนด สร้างพระราชนิเวศสำหรับเป็นที่ประทับของพระเจ้าวิเทหราช เมื่อกำหนดดังนั้นแล้วจึงได้เดินทางเข้าสู่ปัญจาลนครนี้ก่อนจะเข้าเมืองวางแผนไปเสร็จ ดูภูมิประเทศว่าจะเอาที่ไหนตรงไหนมันยังไงมันจึงจะเหมาะ นี่เรื่องการวางแผนนี่อย่าทำช้าไม่ต้องเร็วทันใจแล้วก็ได้ดี สมองแล้วฝึกไว้อย่างนี้มันเป็นของไม่ยากอย่ามัวไปนั่งใช้น้ำลายพ่นพูดพูดกันในสภา ทำให้เวลาเขาเสียไปเงินทองแล้วมันเสียไปวินาทีประมาณสามร้อยบาทหลวงปู่คิดอย่างนั้นนะ ว่าเรื่องของสภาทั้งหมดตั้งแต่เจ้าหน้าที่ตั้งแต่ภารโรงขึ้นมามีเจ้าหน้าที่สี่ร้อยคนเศษ แล้วก็มีสมาชิกเท่าไรมีข้าราชการที่ต้องทำงานเกี่ยวกับหนังสือเท่าไรมีอุปกรณ์การใช้เท่าไร ค่ากระแสไฟฟ้าเท่าไรค่าสึกหรอค่าซ่อมแซม คิดแล้วมีสภาผู้แทนราษฎรเข้าไปประชุม เราต้องเสียเงินของเราไปประมาณนาทีละสามร้อยบาท นี่ฉะนั้นเวลาจะเลือกก็เลือกแต่คนดีไอ้คนระยำระยำจะเลือกเข้าไป ถ้าเลือกเข้าไปแล้วเขาบอกว่าดีเข้าไปทำระยำก็ไม่ควรเลือกจำไว้มันจะให้อะไรก็อย่าให้มันจะเลือกให้ ถ้าเขาให้เงินเรารับเงินให้ของเราเราของแต่เราไม่เลือกมันเป็นสิทธิของเรา ไอ้เรื่องประเภทที่เรียกว่าให้เงินแล้วขอยึดบัตรประชาชนจงอย่าให้ไป เพราะถือว่าเขาไม่ใช่เจ้าไม่ใช่นายเรา ให้ก็เอาแต่อย่าเลือก จำหน้าไว้ใครทำเลวก็จำไว้ อ้างว่ารัฐธรรมนูญต้องมีประชาชนเข้ามาเกี่ยวข้องประชาชนชาวบ้านตาสีตาสาเขาไม่ได้ยุ่งอะไรเลย รัฐธรรมนูญธรรมนูญจะเป็นยังไงกฎหมายจะเป็นยังไงมีผู้แทนหรือไม่มีผู้แทนเวลานี้หลวงปู่พูด ขณะที่พูดนี่เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ไปถามประชาชนก็บอกรัฐบาลทหารนี่ดี ทำอะไรเร็วทันใจน้ำท่วมปั๊บส่งของทันที น้ำลดปั๊บแทรกเตอร์ถึงไถที่ให้ได้หว่านให้เสร็จโดยไม่ต้องเสียอะไรทั้งหมด เมื่อของขึ้นมาพืชผลขึ้นมาชาวบ้านเก็บได้ นี่ถ้ามีผู้แทนราษฎรก็นั่งพ่นน้ำลายแตกท่วมสภา กว่าชาวบ้านจะได้กินอดตายไปตามๆกันดีไม่ดีไม่ได้กินบางทีส่งของให้ผู้แทนไปแจกสมัยหนึ่งมีอยู่ หมดไม่ได้ถึงมือชาวบ้านเอาไปขายหมดเลย มันมีสมัยหนึ่งนะจะหาว่าหลวงปู่ว่าผู้แทนทุกคนนั้นไม่ได้แต่ผู้แทนเร็วๆอย่างนั้นมันมีอยู่มากสมัยก่อนโน้นนะ สมัยนี้อาจจะดีก็ได้แต่ต้องมองดูหน้าแต่หน้าเก่าๆแล้วก็ระวังให้ดี เป็นอันว่าพระเจ้าจุลนีพรหมทัตเมื่อทราบว่ามโหสถเดินทางมาถึงแล้ว ก็ทรงโสมนัสคือยินดีมากดีใจอย่างยิ่งคิดว่าอุบายที่วางไว้ใกล้จะสำเร็จสมความปรารถนาอยู่แล้ว จึงได้ทรงดำริว่าไม่ช้า ไม่ช้าหรอก พระเจ้าวิเทหราชก็คงจะเสด็จมา เมื่อมาพร้อมหน้ากันก็จะจับฆ่าเสียทั้งสองคน ต่อจากนั้นราชสมบัติในสกลชมพูทวีปก็จะตกอยู่ในเงื้อมือของเราทั้งหมด นี่มันเหลือประเทศเดียวที่เขายังยึดไม่ได้เหมือนกับประเทศไทยเวลานี้ เวลานี้ฝ่ายในเอเชียนี่รู้สึกว่าเป็นเหยื่อข้าศึกหมด เหลือแต่ประเทศไทยที่เป็นประเทศใหญ่กว่าเพื่อนในแหลมทอง ก็มีเสือจ้องอยู่สามตัว ที่คอยจะตะครุบเราแต่ว่าไม่เป็นไรลูกหลานที่รัก ถ้าเราทุกคนยังรักประเทศ เราทุกคนยังมีความสามัคคี เราทุกคนไล่ผู้แทนที่ไม่ดีออกไปเราทุกคนไล่ข้าราชการที่ไม่ดีออกไปวิธีไล่ไม่ต้องเดินขบวน มีวิธีง่ายๆนิดๆเล็กๆทำกระจุ๋มกระจิ๋มกระจุ๋มจิ๋ม ตามกฎหมายเดียวก็หมด แต่อยากจะให้มีรัฐธรรมนูญบ่งว่าผู้แทนคนไหนไม่ดีประธานสภามีสิทธิ์ หรือว่าสมาชิกจำนวนมากมีสิทธิ์ออกเสียงขับไล่ผู้แทนคนนั้นออกไป ไม่มานั่งถ่วงเงินถ่วงทองถ่วงเวลาของชาติอันนี้จะดีมาก เป็นอันมโหสถได้เข้าเฝ้าพระเจ้าจุลนีพรหมทัตที่ท้องพระโรง พระเจ้าจุลนียังทรงรับสั่งถามมโหสถว่าพระราชาของเจ้าจะเสด็จมาเมื่อไหร่ มโหสถกราบทูลว่าจะเสด็จมาต่อเมื่อข้าพระพุทธเจ้าส่งข่าวไปกราบทูลพระเจ้าค่ะ พระเจ้าจุลนีตรัสว่าทำไมเจ้าจึงล่วงหน้ามาก่อน มโหสถได้กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าล่วงหน้ามาก็เพื่อจะเตรียมสร้างพระราชนิเวศ สำหรับเป็นที่ประทับของพระราชาของข้าพระองค์พระเจ้าค่ะ พระเจ้าจุลนีตรัสว่า ดีแล้วเจ้าจงทำราชการนะ ในทางที่ถูกที่ควร อยู่กับเราจนกว่าพระราชาของเจ้าจะเสด็จมา แล้วก็รับสั่งให้จัดบ้านพักให้มโหสถตลอดจนคนติดตามแน่เขาแน่ไม่กันเขาแน่ไม่กัน ไม่ใช่ไม่แน่ไอ้คนติดตามนี่เป็นเครื่องสังเกตเกรงว่าจะมาวางเพลิงประเทศเขาที วันหนึ่งมโหสถขึ้นไปยังพระราชนิเวศยืนอยู่บนเชิงเทิน นะไม่ไม่ใช่เชิงเทิน ยืนอยู่บนเชิงบันไดพระราชนิเวศคือเป็นที่ประทับของพระราชาพระราชวัง ยืนอยู่บนเชิงบันไดได้กำหนดว่าตรงนี้จะทำอุโมงค์เอาเอาแล้วใช่ไหม นี่อย่างที่เขาเขามาประเทศเราเนี่ยเขาบอกเป็นมิตรเป็นมิตรนะอาจจะเป็นมิตรแบบนี้ก็ได้ แต่จะต้องทำให้ขั้นบันไดนี้ไม่ทรุดนะ หมายว่าไม่ทำให้ขั้นบันไดนี้ไม่ทรุดแล้วเมื่อคือว่าทำแล้วบันไดต้องไม่ทรุด มโหสถได้นึกถึงพระราชาดำรัสพระราชดำรัสของพระเจ้าจุลนี ที่ตรัสว่าให้เรารับราชการ ทำกิจที่ถูกที่ควรแก่พระองค์ฉะนั้นจะต้องกราบทูลให้ทรงทราบ เพื่อปฏิบัติราชกิจกับพระองค์และมโหสถจึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าจุลนีกราบทูลว่า ขอเดชะข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ข้าพระพุทธเจ้าขณะขึ้นมาเฝ้าวันนี้ยืนอยู่ที่เชิงบันได ได้ตรวจดูเห็นพื้นที่ที่เชิงบันไดน่ากลัวจะทรุด แต่หากว่าทรงเห็นชอบด้วยพระราชดำริ ข้าพระพุทธเจ้าจะทำให้มั่นคงแข็งแรงต่อไปพระเจ้าค่ะ เป็นอันว่ามโหสถทูลดังนี้แล้วพระเจ้าจุลนีทรงทัตจึงตรัสว่า เชิญเจ้าทำตามที่เห็นสมควรเถิด และต่อจากนั้นมโหสถจะทำยังไงลูกหลานที่รัก มองดูเวลาก็หมดเสร็จแล้วนี่สำหรับวันนี้ก็ต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่ทุกคนผู้รับฟังและเจ้าหน้าที่สถานีทั้งหมดสวัสดี